เร็วๆสิ มาสาบานเดี๋ยวพี่
ตั้งนะโมสามจบ
ฮะ
ตั้งนะโมสามจบ
บริษัทพระพุทธ
นี่จบแล้วเหรอ
ฮะ
จบแล้วเหรอ
อืม
ข้าและชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไร
ผง
ข้าไอ้ผง
ข้าคุณผง
ไอ้ผง
คุณผง
ไอ้ผง
เฮ้ยกูจะเลิกเป็นโจรแล้วมึงก็กูใช้คุณหน่อยเด็
ให้พี่ชายเขาใช้คุณก่อนนะพี่
ข้าคุณผง
ข้าไอ้ผง จะมีกี่อายความเป็นโจรอยู่
จะขอสาบานว่า
จะขอสาบานว่า
ถ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จะเลิกเป็นโจร
เราเป็นโจร
ถ้าเกิดวันใด
เออวันใด
คิดค้นทรยศ
ที่เขาจะเป็นยศ
กับการเป็นโจร
เรากลายเป็นโจรอีก
ขอให้หอกรับเป็นพาย
ขอให้เราได้เป็นภัย
แทงหูซ้ายทะลุหูขวา
แทงหูควายทะลุหูหมา
เฮ้ย
ทำไม
หูซ้ายทะลุหูขวาดิ
หูควายทะลุหูหมาสิ
ก็หูซ้ายทะลุหูขวา
พายอันมันเลิกเทิงแล้วกูจะแทงหูได้ไง
ไปทางป่า
ไปทางป่า
ขอให้เสือกัด
กูก็จ้องตามมัน
บ้าไงเสือไม่กินเหรอ
ไม่กินจ้องตามเสือเสือไม่กินกู
เฮ้ย มันเป็นเคล็ดลับเหรอ
มันเป็นเคล็ดลับเว้ย
มีวิชาเหรอพี่
ปู่กูเว้ยเป็นพรานเว้ยเข้าไปในป่าเว้ยนี่เว้ยเจอเสือนี่เจอเสือตอนแรกจะวิ่งหนีเว้ยแต่นึกขึ้นได้เว้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเจอเสือจะจ้องให้จ้องตาเสือเว้ย
ต้องจ้องตาเสือเหรอ
จริงๆจ้องตาเสือปู่กูก็จ้องเว้ยครึ่งชั่วโมงเอง
จ้อง
ครึ่งชั่วโมงเองอะ
ปู่พี่ไม่เป็นไรเลย
เหลือแต่ตา
อ้าวแล้วตัวล่ะ
ตัวกินหมดเลย
มึงจะเล่าทำไมเฮ้ยพี่
มันเป็นมัน
ทำไมอ่ะ
อะไรวะ
ไปทางเครื่องบิน
ไปทางเครื่องบิน
ขอให้ตกเครื่องบินตาย
ขอให้ตกเครื่องบินตาย
ไปทางตลาด
ไปทางตลาดขอให้กะหรี่กัด
เฮ้ย
กูไปด้วย
กะหรี่
ฮะ
กูไปด้วย
ไอ้ตามตลอด
กะหรี่อะไร
กะหรี่พลับไงเพื่อน
ไป